เอาวิดีโอเนี่ย
ครับเกษตรทำกินพาไปกินอาหารบ้านบ้านแต่บ้านบ้านแปลกๆหน่อยนะฮะวันนี้ เป็นบ้านเป็นแบบสไตล์ฝรั่งนะฮะนี่นะ นี่นี่นี่ รู้ไหมคืออะไร สเต็กกบนะฮะ นู่นวันนี้เจ้าแม่เขาจะมานะเจ้าแม่สเต็กเดอะเดอะวันสเต็กนะนี่เจ้าของแบรนด์เดอะวันสเต็กนะ ที่ร้านเดอะวันสเต็กไม่มี สเต็กกบ แต่บ้านจ๋าก้องที่ศูนย์เรียนรู้ชุมชน ตำบลป่าแฝก อำเภอกงไกรลาศจังหวัด สุโขทัยมี สเต็กกบสเต็กกบนี่ ก็ทำยังไงนะทำไมมันเป็นชิ้นๆอย่างนี้ทำไมเป็นใหญ่อย่างเงี้ย
ตัวนี้ก็คือจะเอาเฉพาะเนื้อกบอย่างเดียวนะครับแล้วก็เอามาปั่นให้แน่น
ครับ อืม
เพื่อที่จะให้เป็นเหมือนเนื้อนะครับ
อืมอืมอืม
แล้วก็เอามาหมักเหมือนสเต็ก
อืม
ส่วนเครื่องเคียงเนี่ยเราก็จะใช้น้ำกีวีกับ ตัวน้ำจิ้มแจ่วเพื่อที่ตัดตัดคาว นะครับ แล้วก็ตัวเครื่องเคียงสลัดเนี่ยก็จะมี
อืม
สมุนไพรพวกกระชายกับตะไคร้เอามามาแจม
อืม
แล้วก็ใช้ใบสะระแหน่เพื่อที่ให้รสชาติมันกลมกล่อมมากยิ่งขึ้น
อืม
ปกติเขาก็จะมี เฟรนช์ฟรายแต่เราก็จะใช้หนังกบ
อ
นะครับมามาแทนเฟรนช์ฟรายเพื่อที่จะกินคู่กับตัวสเต็กครับ
ื ม ครับเสียดายผมกินกบไม่เป็นฮะผมไม่กินสัตว์กระโดดฮะแต่ว่าไม่เป็นไรต้องคนการันตีมีนะต้องเจ้าแม่สเต็ก คนทำสเต็กเนี่ยต้องชิมสเต็กดูของคนอื่นอร่อยไหมอ่ะลองดูสิครับคุณหนึ่งฤทัยแพรสีทองเป็นส่วนหนึ่งก็เป็นกรรมการสมาคมสื่อมวลชนเกษตรแห่งประเทศไทยนะ นี่นะ
เราต้องกินส่วนนี้
ครับ
กินแบบธรรมะทะแม่งหน่อยสเต็กเขาไม่ใช่ประดิษฐ์ประดอยอย่างนี้นี่มันคุณนายแล้ว นี่เออนี่นะ
อ๋อเขาหั่นมาแล้วนี่
ทำไมไม่ให้ผมชิม
อ่าเออมันนุ่มนะ
ฮะ
ผู้หญิงผู้หญิง
ผมผมผมเป็นคนชอบชิมอ่ะ
นี่นะ
มามามาพี่
อืม
มีมีสามชุดครับ
มนตรีมา พี่มนตรีมาชิม
อ่าเอาละอ่าเนี่ยเนี่ย
เงยหน้า
เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวจะชิม
มันใหญ่เกิน
อืม
อ่า
อ้าว
แปดเนาะ
นี่จิ้มมันนี่นะ
ไม่ขึ้นนะพี่
อืม แม่เจ้าของสเต็กกินสเต็กยังไม่ใช่มืออาชีพเลยวิธีกินนี่ อ้าวอธิบายสิ
ให้เขาเคี้ยวก่อนได้ไหม ผมไม่ได้เคี้ยวจะให้อธิบายนะ
เนื้อนุ่มมากกินแล้วไม่รู้เลยว่าเป็นกบอะค่ะ
อืม
แล้วก็น้ำเกรวี่เขาอร่อย
เออ
ใช่ค่ะ
นี่รสชาติของของกบเนี่ยเป็นยังไงเป็นนุ่มแบบรู้ไหมว่าเป็นเป็นไม่รู้ว่าเป็นกบเลยเหรอ
ไม่รู้ว่าเป็นเนื้ออะไรเลย
เนอะ
อืมมัน
กระดูกก็ไม่มี
แล้วก็ไม่มีกลิ่นไม่มีอะไรเลยค่ะ
อืม
แล้วก็อร่อยมาก ตัวที่บดนะคะเดี๋ยวเราเราลองมามาชิมชิ้นที่
อืมอืม
ที่เป็นเนื้อ
อ๋อมันมีสองเวอร์ชันด้วยเนี่ย
ใช่
อันนี้ก็เป็นที่แบบบดอันนี้คือแบบเป็นชิ้น
ใช่ค่ะ
ๆอย่าตอบว่าเป็นชิ้นๆอร่อยกว่านะ
พี่ก็ลองกินดูดิ
เป็นไง
เงยหน้าหน่อย อันนี้มันก็จะเหมือนกับว่ามีความเป็นกบขึ้นมาอีกนิดนึง
อืม
ก็คือเนื้อมันจะแน่นกว่า เพราะว่าตัวนี้มันมันบดไงคะ
ในฐานะอยู่ในแวดวงสเต็กเนี่ย ควรที่แบบจะเอาแบบแบบบดแบบนี้หรือว่าจะเป็นชิ้นๆสเต็กเป็นชิ้นๆนะ
จริงๆเขาทำมาทั้งสองอย่างเนี่ยมันมันเข้ากันได้เลย
อืมทำให้เลือกนะ
ทั้งสองส่วนใช่ค่ะ แต่ว่าตัวบดก็จะเป็นอีกรสชาติหนึ่งตัวที่ไม่ไม่ได้บดเลย
อ่า อืมอันนี้
ก็เป็นอีกรสชาติหนึ่ง
เนี่ยอาจารย์ก้องที่ว่าไม่มีกระดูกไม่มีอะไรเลยคือเลาะเอาแต่เฉพาะ
ครับ เนื้อครับ
อ๋อเนื้อแล้วก็มาบดอีกทีนึงเนาะ
เอาเฉพาะเนื้อ ครับครับ
ครับนี่ฮะถ้าใครมากรงไกรลาศอยากจะลองสเต็กกบมาเลยนะศูนย์เรียนรู้ของจากก้องนี่นะศูนย์เรียนรู้ชุมชน ตำบลป่าแฝกอำเภอกรงไกรลาศจังหวัดสุโขทัยนะครับ